สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมโครงการ โกลเด้นทาวน์ เพชรเกษมนะครับ ตั้งอยู่ซอยเพชรเกษม หนึ่งร้อยแปด นะครับ ตัวบ้านมีทั้งหมด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง จอดรถนะครับ ตั้งราคาขายอยู่เพียง สามจุดสามห้า ล้านบาทเท่านั้นนะครับ หลังนี้เป็นแปลงมุมนะครับ อยู่ติดกับสวนหย่อมนะครับ เนื้อที่อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า ตารางวานะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันครับ ตัวบ้านก็ต่อเติมโรงรถมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีทั้งหลังคาโรงรถนะครับ แล้วก็มีการปูกระเบื้องไว้แล้ว แต่น่าจะเกิดจากดินทรุดตัวนะครับ เลยมีรอยร้าวของกระเบื้องอยู่นะครับ เจ้าของบ้านเก่าต่อเติมไว้ครบไว้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ Living Room ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ สามารถตั้งโซฟาหรือว่าโต๊ะทานอาหารได้ตรงโซนนี้เลยนะครับผม ชั้นล่างก็จะมีหนึ่งห้องนอนนะครับ สามารถทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็มีต่อเติมครัวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีดีเฟกต์บ้านตรงนี้ครับ เป็นกระเบื้องนะครับ ปูดขึ้นมานะครับ ก็อาจจะต้องรื้อแก้ใหม่นะครับ สี่แผ่นนี้นะครับผม อันนี้ประตูออกไปด้านข้างบ้านนะครับผม ครัวก็จะมีฮูดดูดควันไว้แล้วนะครับ แล้วก็มีเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับ แล้วก็ซิงค์ล้างจาน เป็นตู้เก็บของนะครับ ยังใหม่อยู่เลยนะครับ ราคาตลาดขายอยู่ประมาณ สามจุดแปดห้า ล้านนะครับ อันนี้เราลดราคาพิเศษนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามจุดสามห้า ล้านบาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนกันครับ ชั้นสองนะครับ ก็จะมีชั้นลอยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ทาวน์เฮาส์สมัยใหม่ชอบต่อเติมชั้นลอยอย่างนี้นะครับ สามารถทำเป็น built-in หิ้งพระนะครับ หรือเป็นที่ตั้งหิ้งพระนั่งสวดมนต์ไหว้พระได้นะครับผม หรือใครไม่มีหิ้งพระก็สามารถทำเป็นที่เก็บของได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้อง master bedroom กันครับ ห้อง master bedroom นะครับ ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ เป็นห้องที่อยู่ด้านหน้าของบ้านนะครับผม กว้างนะครับ อันนี้ก็เป็นระเบียงนะครับ ออกไปหน้าบ้านได้ รับลมนะครับ ก็จะเห็นถนนเมนของโครงการนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ที่อยู่ในตัว ห้องนอน master ของเราครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สองกันนะครับ ด้านหลังบ้าน แวะนิดนึงครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็น ห้องน้ำส่วนกลางครับผม ไปครับ ก็จะมีห้องซ้ายกับขวานะครับ ห้องนี้ก็ฝั่งขวาของตัวบ้านก็จะยาวกว่านิดนึงนะครับ ประมาณเมตรหนึ่ง แต่ความกว้างน่าจะเท่ากันนะครับ ครับ อันนี้เป็นห้องนอนที่สี่นะครับ ก็ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ สามารถ นัดชมนัดดูได้นะครับ ใต้คลิปก็จะมีรายละเอียดเบอร์โทรติดต่อผมและ ไอ ดี Line ผมนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอจบการรีวิวแค่นี้นะครับ ท่านใดสนใจก็นัดชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ